3 2 1 โอเคต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้อยู่กับผมนะฮะ Dark Flame Master คนเดิม วันนี้มาอยู่กับเกม DMC Devil May Cry วันนี้มาอยู่กับ Bloody Palace กับพี่ Ton Zerocos
ซื้อผมต้องซื้อละครนะครับเย้
พี่ต้นเร็วๆ ผมไปกดผิดเผลอเข้า mission แล้ว
อ้าว อ้าวไอ้เหี้ยนี่ไม่รอกูเลยอันนี้ผมจะใช้เป็นคลาสสิกดันเต้นะ skin
ผมใช้อะไรวะ
เอาละ
เต้ที่มันออกมาจากโลกอะไรไอ้หัวขาวอ่ะ
โลกอะไรวะ
ไอ้หัวขาวๆที่เล่นจบอีกรอบ
อ๋อ
มา
ร่างเดวิลทิกเกอร์แบบเต็มเทียร่างตอนจบใช่ไหม
ก็ตามนั้นครับ ใช่
อ่า
ก็จริงๆก็ตามนั้นแล้วก็ Devil May Cry นะของ Devil May Cry คู่นะก็เล่นได้ก็เรียกว่าแบบ
อืม
Bloody Palace กันอยู่แล้วนะครับ เรายัง Bloody Palace พวกเรายังอ่านไม่หมดหรอกขาดภาค3ภาค 2ภาค1ภาค2ภาค1กูผิดจริงเลยเนี่ย
อืม
โอเค
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอปรับ option แป๊บหนึ่ง เสี
อะไร
ยงเบาเสียงไอแซคดังมากไอเบามาก
เสียงพี่โคตรเบา
มึงเล่นไปก่อนเออ
บอกตรง บอกตรงบอกตรงบอกตรงไม่เป็นไรผมช้าผมยัง up skill ไม่หมดเลยพี่ต้น
เอาเหรอ เดี๋ยว โอเคเสร็จแล้วนี่ว่าเออ โอเคอะ
โอเค
มา หนึ่ง เฮ้ยลบโอ้ย
หยุดลบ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 
ลบไม่ได้
ถ้ามีอาการแต่ก็ต้องขออภัยนะคอมผมยังไม่พร้อมนะจะจูผมบางคนนะตัวแค่แพ้เนี่ย
แซกถึงเวลไหนแล้ววะน่ะ
ฮะเวล5เอง
พี่ถึง4เอง
โอ้ไวว่ะ
เฮ้ย
ปึ๊บปึ๊บ
อยู่ไหนวะ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
มึงเอาไม่โดน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่
ปึ๊บ
ปัน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่
บีพีทีบีพีที
เพิ่ง5เอง
ปั๊บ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  ก็จุดอ่อนของผมก็คือผมแพ้ตั้งแต่เลเวลที่20ครับก็ไม่ต้องกลัวท่านผู้ชมกูแพ้แน่
ปัน
ทำไมพูดอย่างนั้น ก็แพ้จริงอ่ะก็
ลบแน่
กูแค่ 20เลยเว้ย ใครจะสู้ได้วะ
ปัน
20นี่ผมเลยอะไรแบบ จัดเลยอะท่านผู้ชม
อะไร
โอเค
เอา ไอ้เขียโลก่อนเขียโลก่อน หลบ
ชึบชึบชึบ
ไอ้แซกเวลไหนวะน่ะ
เวล7
โอ้โหเร็วว่ะ
อึบอึบ อึบอึบอึบ เอิบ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 
ปัน
ชึบอัพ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 
สบายจิมมันสบายจิมจิมท่านี้
เออเออวับวับ ระเบิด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 
อ่ะยัง
วับวับ
เรียบร้อย
โอ้ยตัวใหญ่ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน
เฮ้ยมาเจอไทยแลนด์แล้วไทยแลนด์ละ
คนไม่ตกไปมาแล้ว
Sensational เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ยลงไปทัน
มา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  โอ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนตัวใหญ่
เรียบร้อย โอ้โหเจอเลย
ไปเข้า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 ไป
กูเจอเลย เดี๋ยว
ไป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 
ไหลใจเย็น เฮ้ย
มับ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 
โอ้โห ใจเย็นพว
เยี่ยมแม่เยี่ยมแม่เยี่ยมแม่เยี่ยมอ้อ
กใจเย็นพวกใจโอ้ยสัตว์ เดี๋ยว
เสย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 
เดี๋ยว มา มึงเข้ามาเข้ามาอะไร
มับมับ
มึง
มับ
เอาไป
มับ
ยัง
มับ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 
เรียบร้อย
มับ
เวล9เวล9โอ้โหไอตัวเลื่อยไอ้นี่
ก็ตามมาตามมา
มา
มา ไอเล็ดไอ้อ้วนไอ้อ้วนโอ้โหตามตัวไอ้อ้วนตามตัว
ปัน มึง
ตามตัวตามตัว
นี่ ยัง ปัน
เอาดิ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 
หลบเย่
เอาดิ
นี่ยัง
มับมับมับ
เรียบร้อย
มับ
เวล
มับ
10 ไทยแลนด์โอ้10 3ตัว3ตัวเดี๋ยว
มับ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 
ไอ้ 3ตัว
อ้วน มามามับ
ข้อมึง
มับ
ข้อมึง ข้อมึงเยอะไปแล้ว
โอ๊ยอะไรอะไร
เยอะไปแล้วมึงเยอะไปแล้ว
อะไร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 
นี่ไอ้นี่ก่อน
มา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 
เฮ้ย เอาไงเอาไงเอาไง
มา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 ฟับ
เอ๊ เดมอนอิลูเวตเย็ดเค
มามา
มึง
เออ
ไอ้นี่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 ตัว เรียบร้อย เวล11
มับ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 โอ้สุกมับมับมับโอ้สุกโอ้
เอา ปัน เย่ ท่านี้มันสบายจิมจุน
ว้าว
นะ
ว้าวว้าวว้าว ใครไม่กูเดี๋ยว
ปัน ไอ้แซกเวลอะไรวะน่ะ
เวล2จ้า
เท่ากันเลยเว้ย
โอ้โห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 
เดมอนเอลิเวต
โอ้โหโอ้โห
เยี่ย ปัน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 โอ้ย
เดี๋ยวเรา13โอ้โห โคตรเจ็บเลย
เรียบร้อย เฮ้ย
มา
เดี๋ยว ว่าเอาตัวข้างบนก่อน
โอ๊ยโอ๊ยระเบิดระเบิดระเบิดไม่เอาไม่เอาระเบิดไม่เอาระเบิดไม่เอา
นี่ หมดไหม
โอเคโอเค
เหลือแต่ตัวนี้แล้วมั้ง ปัน เอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยอะไรอะไรพวกมึงอะไร
เย็ดนี่
พวกมึงอะไร พวกมึงอะไร
นี่เรียบร้อย
พวกมึงอะไร
เวล14
ต่อยเรียงตัวแม่ง โอ๊ยอะไรเนี่ยท่านผู้ชมอะไรเนี่ยท่านผู้ชมอะไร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 
เอาไง
ก่อนอะไรเดี๋ยวก่อน มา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 
โอ้ย โอ้โหโดน
มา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  อะไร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 
อะไร
มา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 
ปัน ลบเย่
โอเคมาพอ
อ่ะ อ้าว
ที่ไม่
มึงปัน
ขอกระโดดนะ
อ้าว กูหลบกูยังโดน เอาไป
โอ๊ยโอ๊ย
ปันปันไปเยอะๆ
น้อย เลยเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย อะไรเน่าเน่าอะไรเดี๋ยว
อะไร เรียบร้อย
มามีต่อไหม
โอ้โห โอ้โห มีไทยแลนด์แล้วก็มีน้ำกรดเด็ดเคร่โอ้โห
ไอ้เหี้ยเท้ากูเลยตอนนี้ ไอ้เหี้ยเนี่ย เรียกเคลียร์กูเลยไทยแลนด์เนี่ยเดี๋ยว มึงอะไรมึงอะไร
เดี๋ยว ไทยแลนด์วิ่งมาไทยแลนด์วิ่งมา เดมอนอิลูเวตเด็ดเคร่เอาเลยเอา
มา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 กูไม่ใช่เล่นนะมึง
ฮ่าฮ่า
กูไม่ใช่
อะไร ทีนี้เราพวกมึงสบายกูละ
เปลืองพลังเฉยเลย
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเกือบ
บอลไม่ตายวะปกติคอมโบเดียวตาย
16เลยไฟฟ้า3ตัว
เออเที่ยวไหวนี่ว่า
ฮ่า ฮ่าสบายท่านี้สบายเลย
มัด
โอ้ยปั่น2ตัวเดี๋ยว
โอ้โห
ใจเย็น
มา
ใจเย็น อะไร เอาไป
เอาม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 า
โห
มามา
โล่ไอโล่3ตัว
ใช่มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
โอ้ โอ้ยโลแดนโล
ลบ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 ดี
แดนโล
เออ เออ ฮ่าฮ่า โลแตก โลแตกหมดแล้ว เสร็จ
มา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 
เวล18
มา มาโอ๊ยพี่ต้องไปเวสแปดกูจะตายรู้สึกเหี้ยเลย เหี้ยตายจริงๆ โอเคเราต้องตั้งสติขึ้นเรื่อยๆนะท่านผู้ชมครับ
มึง
โอเคโอเคโอเค
เอางี้เอางี้ดีกว่า
มา มามามา
ไป
มา โอเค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 มามามา
เย่เรียบร้อย
เราคุยกันได้เราคุยได้เราคุยกันได้คุยกันดีคุยกันได้คุยกันดีปั๊บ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 มันคูณตัวมา
19ปัน
โอเค
ท่าเดียวเคี้ยวเพลินครับงานนี้
พี่เตอร์ทำดีท่าดังเลยครับ ผมไม่มีครับท่าจริงไม่มีอ่ะ
ปันปัน
นี่ผัดกันบ่นเลยนะไม่ได้คุยอะไรกันเลย
พัดกันบนเนี่ย แล้วก็แค่เอามาเทียบไงเฉยว่าใครมันไปถึงไหนอะไรอย่างนั้น
ใช่ นี่ผมเริ่มก่อนนะผมเช้าพี่ต้นผมไม่เก่งเกมเนี้ยภาคเนี้ยผมไม่เก่งเลยภาคสี่ก็ไม่เก่ง
อุ้ย
โอเคเจอบอส
นี่เย่สติ
เจอบอสอย่างพี่ต้น
เจอแล้ววะ
พี่พาย กูจะสู้มันไหวไหมเนี่ยครับบัดดี้พาเลทผมจุดสูงของผมคือเท่านี้ท่านผู้ชมบอกตรง
เหมือนกันวะ
อันนี้คือจริงๆเลยอ่ะแบบนี่คือสุดของผมเลยอ่ะ
ลบเย่
เอาดิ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 
เอาขึ้นไป ลบ
เอาดิเอาดิมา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 
ยัง
มา เห็นไหมมันตีแรงมากอ่ะแบบโหอีปิ๊กอ่ะ
เอาไป
ผมต้องรีบหนี
ไอ้บอสตัวนี้ท่าเดียวท่าเดียวอยู่เอาจริง
อะไรวะ
ขวานไง
อ่ะขวานเหรอ
เออ
ขวานบ้างขวาน โอ้ยเดี๋ยวรู้สึกกินอะไร
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวใช้ดาบมั่ง
ปาก
เอาไป
มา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 
พุทดาวเอาไม่ใช่
คุณครับท่านผู้ชมครับ
Succubus
มามาครับ มา
suck on this yeah ไป
เช็ค
ดึงเย่
โอ้โหโอ้โห
เอาแล้ว
เกมการแคสเกม
มันจะดึงแขนและขาของแกออกมาเหมือนที่เคยแปลไว้ในภาคหลัก ไปแล้ว อยู่ให้โง่
แคสเกมพลังการแคสเกมพลังแฮกเกอร์พลังแฮกเกอร์
เอา
พลังแฮกเกอร์พลังแฮกเกอร์
เอาไป ลบอุ้ยโหแมงกวาดแมงกวาด
อะไรอะไรอะไร
ลบเย่
มามา มา พร้อมยังไอ้หนู
เอาไป
รีบเลยรีบเลยเดเตอร์รีบเลยมึง
เอาไป ฮ่าฮ่านี่ เอาไปแดก
แบบนี้ใช่ไหมโอเคดึง
เจอมาตรงไปแล้ว
หนึ่งช้าอีก โอเค รู้ว่าเดิมแต่ ว่ากูต้องเอาชนะมันให้ได้โอเคป่ะ
ไอเด็กเว้นวันนั้น
กูจะ
ไปแล้วเอา
ไอ้ ผมมาแล้วมา
ไปแล้วฮ่าฮ่าไม่ได้แดก
โอ้ เพิ่มเพิ่มให้ผมเลย แบบให้กูมั่งกูเป็นคนกูเป็นคนกูเป็นคนน้องเว้ยกูไม่ใช่ประมาท อะไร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 
เอาไป ลบเย่
อะไร มา ต้อง
ลบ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 อุ้ยลบไม่ทัน
บอสแต่ละตัวบางท่าเขาก็ไม่เคยเจอนะก็
ตีแขนไปอย่างเดียวก็ได้นะไอ้ตัวนี้ ลบ
ว่า
ลบได้กูลบได้กูไม่พอ
มันเนี่ย มาเดี๋ยว
เฮ้ยลบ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 โอ้ยโห
มอยมา โอ้
เดี๋ยว
ยไม่โดนเลยเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมัดมาได้ไงโอ้โหเดี๋ยวไม่ละเวทมาอะไรตอนนี้เนี่ย
โอ้
ลบ
โหโอเค
เย่
เข้าใจ
เฮ้ยมึงลบลบลบเย่
อะไรเอากู
เอ้ยเย่ ชนะแล้ว
อะไรวะ
ชนะบอสละ
กูยังไม่ชนะเลยโอ้ โอเค ถีบหน้า ถีบอ่อยนะ
ปัน <laughs> โอ้สบายว่ะ
เลือดมันไม่เพิ่มให้ผมเลย เลือดมันไม่เพิ่มให้ผมเลย
บ้าเลย
ผมมีสิทธิ์แพ้เนี่ยผมแพ้ได้เลย
ไม่เปิด Devil Trigger เนี่ยมันจะเพิ่มให้ไหมล่ะ
มา เออว่ะ โอ้มันก็เพิ่มแค่นั้นนั่นแหละ
เออ
เดี๋ยววิ่งที่เยอะคนจะหมดแล้ว โอเคมา
22
โอ้ยมันมีเครื่องหนีด้วยไม่มีเครื่องหนีด้วยไม่มีเครื่อง
ลบ ปัน ฮ่าฮ่ายังไม่แดก กระเทาะก่อนลบลบลบนี่
มา
นี่ดูดแล้วปั้นเย่ ท่าเดียวสบายครับ น่ะ ฮ่าฮ่าปั่นอย่างเดียว
จอยผมจะพังเอาเกมเนี่ยท่านผู้ชม
ปั่น
มา
เย่
โอ๊ย เจ๊แพ้พี่ต้นครับ
ฮะ
ตายห่าจะชนะแล้วมีน้ำมนต์แต่ใช้น้ำมนต์ในนานแล้ว
อ้าว สั่งงั้น โอเคงั้นผลก็เป็นที่รู้กันนะครับว่า
ไม่ เป็นไรผมกลับมาแก้ตัวแน่ไม่ต้องกลัว
DMC Devil May Cry ครับ
กูแก้ตัวแน่ไม่ต้องกลัว
DMC Devil May Cry นะ
กูแพ้
แซกแพ้ที่ stage ไหนนะ20เหรอ
20
ส่วนผมตอนนี้ผมอยู่ที่23นะ
พี่ต้นบอกตรงห้างมีน้ำมนต์น่ะ ไปแล้ว
ทุย ไอ้ยี่ไม่ใช้ Holy Water อย่างเดียว โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ชอบกดไลค์
ต้องมีน้ำมนต์เต้นพวกนั้นแหละ
Subscribe ด้วยกันนะครับและ Subscribe กันด้วย
โอเคบาย
โอเคครับ บ๊ายบาย